กราบสบายดีตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับติ้งเนาะอ่าและมือกลองเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เป็นครั้งที่สองแต่ว่าจะมาหาตายายเนาะแต่ว่าทุกเทื่อทุกเอ่อครั้งแล้วแม่นเฮามาเขาจะมีอันภาษาแปลให้เนาะแต่ว่าชุดนี้หั้นเพิ่นอาจจะบ่อยู่เนาะติ้งกับมือกลองได้มาเองแล้วก็ส่วนมาชุดนี้ก็มีอันของกินหน่อยหนึ่งเนาะกับข้าวเอาไปต้อนยายเพิ่นเนาะพี่น้องเฮาเข้าไปหายายกันไป ทางนี้ก็พี่น้องก็จะคุ้นแหละเพราะว่าอยู่บ้านหัวนาเนาะที่ติ้งมาเป็นเทื่อครั้งนี้เป็นครั้งที่สองบ่ฮู้ว่าตายายหั้นอยู่เรือนบ่เนาะสบายดี
เออบุกเออทางในก้อน
<laughs> โอ้
แม่แม่เขาอยู่อยู่ผู้เดียวแหละ
เอาไปเท่ามันนอกขึ้นเลย
ถ้าไม่เท่าออกมานอกได้บ่
อืม
อ้าวมาพี่ โอ้เรากำลังกินข้าวอยู่พี่น้อง
เออลูกหลานทุกความมูลูกเออ
กำลังกินข้าวอยู่เนาะ อายเด้เข้ามาเป็นภาษาเปลให้น้องได้ได้บ่ <laughs> ยานยานคนบ่ฮู้ภาษาลาวนี่
อืม
คนก็ฮู้ภาษาลาวอ่ะ
ผู้โอ้อันนั้น
ฮู้เออไม่เฒ่าพ่อเฒ่าบ่อยู่ว่ะมีแต่แม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวบ่อยู่
บ่อยู่ อืมแม่เขาไปอืม
แม่เฒ่าไปไสมา
เขาเขาไปรู้ชื่อเนี่ย
ไปโละมา
อืม
ตกินข้าวกับหยังหะ
มากินช่องเลยกินเจียว
กินแจ่วนี่อันนี้แม่นอันร้านเอามาให้
อืม เออแม่นลูกขอบใจลูกเนอะ
มี จื้อบ่จื้อตี้มาครั้งสุดแล้วอีกครั้งหนึ่งน่ะ
อืม
ฮู้ว่ะ <laughs>
พูดแล้วลูกเออว่า
อันนี้มัน เอฟ ซี
อันนี้
เกิดมา
อันนี้เป็นข้าวสารเด้อ
เออลูกขอบขอบขอบใจลูกเนอะ
อ่า โดยโดยโดยเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซอยไปไว้ในเฮือนไม่เท่าเอาอันนี้ไม่เท่าเอาอันนี้เข้า
อืม ขอบขอบใจลูกเนอะ
ไอ้เข้ามานะฮะ
นี่ขอบขอบใจลูกเออนี่
<laughs> อีไปไซอายหั่นน่ะ
มามามาไม่กิน
น่ะ
นี่
เนี่ยโอ้
นี่
กินข้าวกับแจ่ว
อืมเขากับใจชื่อมาไม่กินลูก้
โอ พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นกำลังกินข้าวอยู่อ่า
อืม อืม นี่ กูกับเจ้าทอดเลย
แตงแตงกินอยู่นี่วะแม่เฒ่า
อืม
แตงกินอยู่นี่เนาะอันนี้ก็เป็น
อะไรกินอย่างนี้นะลูกเออ
ครั้งที่สองที่ว่าติ้งพาเอฟ
อืม
ซี มาเฮือนแม่เฒ่าเพิ่นเนาะแม่เฒ่าออกมานอกดมกันเนาะ
อืม อืม
อยู่ไหนก็อุ่นเนาะพี่น้องเพิ่นดังไฟเด้ <laughs> อ่าก็เฮาก็อัน
ทุกความมูลูกเอออืม
อ่าเดแม่เฒ่า อันร้านเอาเครื่องมาให้ชุดนี้หั่นบ่แม่นบ่แม่นเงินล้านซื้อเด้อเป็นอันเป็นเป็นพี่น้อง
เออขอบขอบ
เอ่อเป็นเอฟซี อยู่ทาง
อืม
ประเทศไทยที่เพิ่นอันฝากเงินมาให้
ขอบขอบใจลูกเนอะแม่นแหละขอบใจ
<laughs> เดี๋ยวนี้แม่นอันนั้นวะเอาบ่หน้าวันนุ่งจะนี่
แม่นย้อนแม่นย้อนแม่จังแม่แม่จังจังใต้เนี่ย
หึ เออเด้อเด้อ
อืม
อ่าผู้ที่อันอุปถัมภ์ฝากอันฝากเงินมาให้อันร้านซื้อของกินให้แม่เฒ่าแม่นซื้ออันซื้อไออัด
เออใจอัด
ซื้อ เลยไออัดอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาช่วยเหลือแม่เฒ่าห้าร้อยบาท
เออ เออ
อันร้านซื้อซื้อมีแล้วก็ซื้อข้าวหั่นอ่าแล้วก็ยังเหลือเงินซ้ำนี้
แม่นลูกเอ้อขอบอกขอบใจลูกเอ้อเน่ขอบอกขอบใจเออ
อันนี้ เด้อเด้อเด้อ อันนี้อวย อวยพรให้เพิ่นได้ได้บ่
อืมแล้วขอบอกขอบใจลูกเนอะ
อวย แต่ขอบอกขอบใจทางนี้เอ่อกดหมดเนาะติ้งก็อันตรงข้อขอบอกขอบใจไอ้อัดเนาะที่ว่า
อืมขอบอกขอบใจลูกเนอะ ขอบอกขอบใจลูกเนอะอืม
ฝากเงินมาช่วยตายายเนาะแต่ว่ามื้อนี้ตาบ่อยู่มีแต่ยายอยู่เนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะอันปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่าได้ค่ายม่านเด้ออายเด้อไออัด
มาโทษทุกกว่าหมู่ลูกเอ้อขอบอกขอบใจเนอะ เออมาโทษอืออืม
เพิ่นเพิ่นบ่ฮู้ภาษาลาวดีปานใดพี่น้องเพิ่นอันฮู้บางข้อบางคำเนาะเพิ่นก็บ่สร้างว่าเพราะว่าเพิ่นเป็นคนชนเผ่าเด้
อืม
ก็ ก็ดีก็ก็ดีใจบ่ที่เอาของกินมาให้
นี่โอ้
ดีใจ
ไม่นี่ใจแหละลูกเอ้อ
ดี เกือบก็บ่มีใส่
เขามาไปสั่งแหละอืมก็ก็ก็มามีอันใช่
อืมอืม
ลูกอยู่ลาเนี่ยลูกแค่ไหน เขาคิดลูกกูมือกูมือให้กูมือ้
โอ เป็นกำลังใจให้เข้มแข็งไว้เด้อ
อืม อืม
อืมเพิ่นก็
ว่าให้กูมือกูมือเนี่ย
เพิ่นจมเพิ่นจมคิดฮอดลูกเพิ่นเนาะแม่นบ่ป่ะ
อืม
<laughs>
คอยดูลูกกูมือกูมือเนี่ย
เราเราไปส่งหาลูกเราทุกมื้อเลยวะ
อืม
อันนี้อยู่เฮือนนี่จมด้วย
เนาะอืม ก็ ก็บ่มีหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็แม่นอันไออัดเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นหั้นได้อันฝากเงินมาให้ติ้งเนาะอันเป็นจำนวนห้าร้อยบาทเนาะให้มาซอย
อืม อืม
ให้มาซอยอันทางเลือดตายายแต่ว่าติ้งก็ได้ซื้ออันข้าวส่วนหนึ่งแล้วก็ซื้อมีที่ว่าเพิ่นมักกินเนาะไวๆหั้นน่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องเงินนึงแล้วก็เอาให้ไปเฒ่าไปซื้อยุกซื้อยาเด้อ
เออ
เอ่อก็อัน
แม่ในลูกเอ้อขอบอกขอบใจลูกลูกเอ้อ
ติ้งก็ โดยโดยโดย ก่อนบ่มีหยังมาตอนมีแต่เพิ่นฝากความอ่าเป็นห่วงเป็นใยว่าให้แม่เฒ่านี่เข้มแข็งสู้ๆตั้งใจเด้อ
อืม อืม อืมอืมแม่แน่
เฮาก็ เฮาก็อันถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญอีกอย่าอยากช่วยเหลือก็สามารถติดต่อเข้ามาหาติ้งได้เนาะอยากอ่า
อืม
ช่วยสู้แล้วก็แบ่งแบ่งเบาความทุกข์ยากของแม่เฒ่าก็สามารถติดต่อมาหาได้เนาะติ้งก็จะขึ้นลิงก์อ่าทางติดต่อเนาะจะเป็นทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook เนาะพี่น้องเนาะ แม่เฒ่า
ลองถามความต้องการแม่เฒ่าจั่งใด
แม่แม่เฒ่าอันอยากได้หยังบ่
มาในมือฮู้แหละ
บ่ฮู้อืม
ฮู้อยู่ฮู้หยัง
แล้วไม่ไปจุติเหมือนป่านเราน่ะจะอุ่นน่ะจะสวยนี่
บ่
มื้อหน้า
โล อยากกินชิ้นโอ้ลูกอยากกินชิ้นเออ้
อยากได้ซีน โอ ยพี่น้อง
อยากกินชิ้นโอ
อยากกิน้ซีนโดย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 ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอ่า
อืม อืม
อยากซื้อมาให้แล้วก็สุดหน้าร้านจะเอามาให้เด้อ
เออ
ครั้งนี้ก็เป็นอันผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านนึงแล้วเพิ่นมาช่วยเหลือ
เออแม่แน่ลูกเออขอบ
เพราะว่าเห็นคลิปที่ว่าติ้งถ่ายลงสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเข้ามาเห็นแล้วก็เพิ่นอยากช่วยเหลือแม่เฒ่า
อืม ขอบอกขอบใจลูกเออ
เจ้าเจ้าเลยขอบอกขอบใจอันไออาร์ตคุณโดย
อืมขอบอกขอบใจอาอัดแหละเนอะ ขอบอกขอบใจเลยลูกเออ
ไฟฟ้าแสงอาทิตย์เลาบ่ต้องการเลย
ทุกกว่าหมู่
ไฟฟ้าเราบ่มี
อยู่เฮือนเดี๋ยวนี้มันคาดเคลื่อนหลายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
คือสภาพเฮือนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเฮือนส่งพื้นต่ำแล้วก็คันถ้าฝนตกดินหลายก็น่าจะเข้ากองพื้นเฮือนหมดเนาะไฟฟ้าก็บ่มีน้ำใช้
อืม อืม
น้ำใช้แท้มีเนาะ
อืมแม่นแหละลูกเออ
น้ำ อันนี้มันเอามาทางโรงเรียนวะ
น้ำใสนะ
โดย
พาพามามี
บ่มีไฟฟ้าเนาะแบบอยู่แบบมืดๆหั้นนะพี่น้องก็
อืม อืมว่ามืดๆเนี่ย
ตอนสายสิก็แจ้งแรงมาก็จะบ่เห็นไม่หยังหรอก
แบบไฟฟ้าเขาต่ออยู่เฮือนเขานี่มาแล้วก็โครงการเขามาบ่ให้ต่อออกไปนี่
อืม
เออ
ไปจึงปลดออกตะกี้ก็ต่อให้มันเนาะ
โดยโดยถ้าว่ามีโซลาร์เซลล์แฮงจะดีเนาะ
บ่เป็นหยังที่แท้มันก็ เผอิญว่าแบบสวยเนาะ
อืม
อันนี้ก็สร้างความเป็นเรือนคือเรือนน้องก็ต่อออกมาดอกหนึ่งก็บ่แฮง
ทีนี้ก็ต่อให้แล้วก็แม่เฒ่าในลูกมันเสียช่วงเดือนสี่ปีปีกายนี่
อืม โดย
แล้วก็มันอยู่แล้วคิดลูกหลายแล้วก็ปลดออกแด่แม่เฒ่านี่บ่มัก
อืม อืม ก่อนล้านจะขอตัวกลับก่อนเด้อ
อืมแม่นลูกเอ้ยขอบใจลูกเอ้ยอืม
ครั้งหน้ากันว่า ได้ไปได้มาก็จะมาแวะอีกเด้อขอบอกขอบใจพี่น้องเนาะก็ติ้งก็ได้เอาวันเครื่องเนาะเป็นอาหารการกินเป็นข้าวเป็นหมี่แล้วก็เป็นเรื่องเงินจำนวนหนึ่งเนาะเพราะว่าอ่าพี่น้องเพิ่นอยู่ฝั่งไทยหั้นนะเป็นอายผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันได้ฝากเงินมาให้ติ้งเป็นจำนวนห้าร้อยบาทเนาะเอามาช่วยตายายหั่นเนาะแล้วก็ติ้งก็ได้ซื้อมีแก๊สหนึ่งแล้วก็ข้าวแล้วก็เรื่องเงินส่วนหนึ่งเนาะเอาไว้ให้เพิ่นหั่นซื้อยุกซื้อยาแล้วก็ซื้อแนวจำเป็นที่เพิ่นอยากซื้อเป็นพริกเกลือแป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นลูกเอ้ย
ก่อนนี้หมดติ้งก็ขอขอบใจไอ้อัดเนาะที่ว่าเป็นผู้อุปถัมภ์แล้วก็เป็นสปอนเซอร์แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งเนาะที่ว่าเข้ามาช่วยเคสนี้ของติ้งเนาะติ้งก็ขอขอบอกขอบใจเนาะอ่าขอให้ไออัดเนาะจงมีแต่สุขภาพแข็งแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงตลอดไปสาธุ ขอบอกขอบใจหลายเนาะอ่าถ้าว่าหากว่าท่านใดเนาะอยากช่วยมีแนวจิตน้ำใจอยากช่วยตายายก็สามารถติดต่อเข้ามาหาติ้งได้เนาะติ้งก็จะขึ้นอ่าทางติดต่อให้เนาะก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะติ้งก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเนาะขอขอบใจ